อ่าอีกคันนะครับของตาสง่า รถเก๋งตัวนี้ยี่ห้อยังไงตา
มิซูบิชิ
มิซูบิชิยัง
เป็นแล้วเหรอนะผมบ่รู้จักอีหยัง
โอ้ ย มันล็อกไว้บ่กุญแจบ่ได้มาสตาร์ทให้เบิ่งซับ
พอล็อก พอล็อกมันเปิด มันบ่ได้เปิดโดด
บ่ได้เปิดโดนโอ้ ระบบดึงเลยตา โอ้ยเกียร์ธรรมดาพร้อม
ครับ อันนี้เวอร์อยู่
อืม ราคาลงๆเด้อราคามันมันสิสูง ถ้าจะขายอย่าอย่าเปิดราคาสูงนี่บ่ได้ว่าย่อให้ขายรถสิ
โอ้ ก็เปิดไว้นะ
เปิดไว้เพื่อต่อได้ต่อได้ต่อได้เป็นหมื่นพุ่นดิ
ราคา ค่าเปิดไว้ค่าเปิดไว้ต่ำๆก็อยากต่อเนาะ
<laughs> เออ เออต่ำกับต่อสูงกับต่ออ่ะเปิดราคามาตรฐาน
เออ ขนาดเปิดไว้มือนึงก็
อ่า
เยาปานนั้นท้อว่าเด้
อืม เออกสิตัวนี่อ้าว
เออเปิดไว้
มิซูมิชิ
ว่าราคาแพงรถก็ดีใจดิคน
อืม
ถามไปหาซื้อว่า
แมน
แล้วต่อก็ได้นะโว้ย
นะ ต่อได้ต่อได้
เอาแล้ว
เอ้ยอย่าหวงอย่าหวง
เอาเอาไปหาซื้อว่า
เอ๊ะ
ดีอยู่สักมันกินของคำเดียวปะ
อืม เนี่ย เออมึงด้านนี่สตาร์ทติดเนาะ
เจ็ดครับบ่มีปัญหาเรื่องสตาร์ท
เกียร์ธรรมดาไม่มีปัญหาเอามาขี่นั่นจากปีเลยเนี่ย ลูกผู้เฒ่าคนบ่ค่อยได้ดูแลดอก อืม
ที่ใกล้ๆนี้ไปบ้านใกล้ๆนี่ขี่อยู่
อืม
ทำงานครบสมงานดอง ขี่ไปไกลเข้าไปแล้วเดี๋ยวนี้ตาก็ดีแล้ว
อืม ตาพอดีละเอาราคาเปิดไปเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวเราท่อกันเนาะ
เปิดเท่ากันสามหมื่นหาง
แต่มันหาตัว
สามหมื่นหาเนาะ
อืม
เป็นยังไงก็ค่อยว่าต่อได้ต่อได้สุขัน
ต่อได้ต่อได้เบิดทุกคัน
อ้าวสนใจยังไงก็ว่ากันไป
บ่แพงบ่แพงจักคันคันนั่นก็
บ่แพงบ่แพง อืม
เปิดไว้สี่หมื่น
อืม อ๋อไปเบิ้งอีกคันละละสี่หมื่นอีก
อืม
อ้าวไปเบิ้งอีซูต่อครับคันละสี่หมื่นแต่ว่าตัวนี้เปิดได้สามหมื่นห้าต่อรองเบอร์โทรใต้คลิปเลย
ท่อกัน
ตาสนั่นโอเค รถเก๋งเพื่อเพื่อมักเนาะนะเพื่อมัก มักบ่มักบ่เป็นหยังเยี่ยมชมเบิ่ง แพงก็ว่าแพงถือก็ว่าถือ ดีก็ว่าดี โอเคโอเค เบิ่งกระบะเพิ่น ตัวนี้ อ้าว